อ่า
สวัสดีค่ะ ขอเชิญ ขอเชิญที่ประชุมยืนขึ้นนะคะ เราจะอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา เวลานี้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะเข้ามานมัสการด้วยความยำเกรงพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเคลื่อนไหวท่ามกลางที่ประชุมแห่งนี้ ขอการทรงสถิตของพระองค์อยู่ท่ามกลางเรา ขอให้การนมัสการที่จะเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์ ขอให้พระเกียรติเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะมาร้องเพลงด้วยกันค่ะ ข้าสรรเสริญพระองค์ สุดชีวิตและหัวใจ ด้วยทำนองและเพลงใหม่ เพราะพระองค์นั้นคู่ควร พระนามเหนือนามใด ทรงฤทธาและเกรียงไกร ฟ้าและดินที่กว้างใหญ่ พระองค์เป็นผู้ครอบครอง จะไม่มีใครคนใดหรืออำนาจใด มาทำลายรักของพระองค์ ที่ประทานให้คนที่พระองค์ทรงเลือกไว้ จะวันนี้หรือวันใดแม้ความกันดารอันตรายสูงสักเท่าใด ลึกแค่ไหนพระองค์อยู่เหนือกว่า ข้าสรรเสริญพระองค์ สุดชีวิตและหัวใจ ด้วยทำนองและเพลงใหม่ เพราะพระองค์นั้นคู่ควร พระนามเหนือนามใด ทรงฤทธาและเกรียงไกร ฟ้าและดินที่กว้างใหญ่ พระองค์เป็นผู้ครอบครอง จะไม่มีใครคนใดหรืออำนาจใด มาทำลายรักของพระองค์ ที่ประทานให้ค จงสรรเสริญพระยาเวห์จากฟ้าสวรรค์ จงสรรเสริญพระองค์ในที่สูง ทูตสวรรค์ทั้งสิ้นของพระองค์ จงสรรเสริญพระองค์ กองทัพทั้งสิ้นของพระองค์ จงสรรเสริญพระองค์ ให้เราทุกคนที่จะสรรเสริญพระนามพระยาเวห์ เพราะพระนามของพระองค์เท่านั้นที่ควรเยินยอ พระสิริของพระองค์อยู่เหนือแผ่นดินโลกและฟ้าสวรรค์ เจ้า ชีวิตที่เขาภักดีต่อพระองค์ พระเจ้านี้ นมัสการเพียงพระองค์ผู้เดียว ข้าจะรักพระองค์ด้วยสิ้นสุดหัวใจ เพราะพระลูกพระองค์ทรงรักทรงหวงแหนข้ายิ่งกว่าสิ่งใด ไฟเพลิงที่เผาผลาญพระเจ้าผู้หวงแหน นมัสการเพียงพระองค์ผู้เดียว ข้าจะรักพระองค์ด้วยสิ้นสุดหัวใจ เพราะพระลูกพระองค์ทรงรักทรงหวงแหนข้ายิ่งกว่าสิ่งใด ไฟเพลิงที่เผาผลาญพระเจ้าผู้หวงแหน นมัสการเพียงพระองค์ผู้เดียว ข้าจะรักพระองค์ด้วยสิ้นสุดหัวใจ เพราะพระลูกพระองค์ทรงรักทรงหวงแหนข้ายิ่งกว่าสิ่งใด ไฟเพลิงที่เผาผลาญพระเจ้าผู้หวงแหน สาธุกับพระนามในแผ่นดินที่สมบูรณ์งดงามที่พระพรเทเหมือนดังแม่น้ำสาธุกับพระนาม สาธุกับพระนามเมื่อฉันลงในพื้นดินอ้างว้างเมื่อต้องเดินผ่านหนทางกันดารสาธุกับพระนาม ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญ แม้ความมืดมิดคืบคลานเข้ามาฉันยังสรรเสริญสาธุกับพระนามของพระเจ้า สาธุกับพระนาม สาธุกับพระนามของพระเจ้า สาธุกับพระนามพระเจ้าสูงสุด สาธุกับพระนามเมื่อตะวันส่องแสงทอลงมาเมื่อทุกสิ่งเป็นเหมือนปรารถนาสาธุกับพระนาม สาธุกับพระนามบนเส้นทางเดินล้อมด้วยเสียงน้ำที่ต้องเจ็บปวดเมื่อยามเดินตามสาธุกับพระนาม ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญ ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์แสวงพระองค์ จิตวิญญาณของข้าพระองค์กระหายหาพระองค์ เนื้อหนังของข้าพระองค์กระเสือกกระสนหาพระองค์ ในดินแดนที่แห้งและอ่อนโหยที่ที่ไม่มีน้ำ เช่นนั้นแหละ ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ ตราบเท่าชีวิตของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะชูมือต่อพระนามของพระองค์
รักของพระองค์ โปรดนำข้าใกล้ ชิดพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญนมัสการ ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิต ของข้า ข้า เข้ามา เฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัส ความรักของพระองค์ โปรดนำข้าใกล้ ชิดพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญนมัสการ ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิต ของข้า ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิต ของข้า ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตของข้า ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตของข้า พระสิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัสการ ให้แผ่นดินแปรปรีโห่ร้อง เปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลง นมัสการพระองค์ พระสิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัสการ ให้แผ่นดินแปรปรีโห่ร้อง เปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลง นมัสการพระองค์ ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณ จะมอบวางชีวิตแทบพระบาท พระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญ จะมอบวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าจะถวายวิญญาณ จะมอบวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ ข้าจะนมัสการ ด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณ จะมอบวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ พระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวง ใจ
เพราะข้าพระเจ้าจะประกาศพระนามของพระเจ้า จงถวายความยิ่งใหญ่แด่พระเจ้าของเรา
ผู้งามตระการ ล้นด้วยบารมี ให้เราชื่นใจยินดี เราชื่นใจยินดี โอบล้อมด้วยแสงเชิดฉาย ความมืดมาลายจากไป ศัตรูพระสุรเสียง กลัวพระสุรเสียง พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ร้องสรรเสริญพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ให้โลกเห็นความเกรียงไกร พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้าผู้งามตระการ ล้นด้วยบารมี ให้เราชื่นใจยินดี เราชื่นใจยินดี โอบล้อมด้วยแสงเชิดฉาย ความมืดมาลายจากไป ศัตรูก็สู่รัสเซีย ตัวก็สู่รัสเซีย พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ร้องสรรเสริญพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ให้โลกเห็นความเกรียงไกร พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ทรงพระชนนีนิรันดร์ อยู่เหนือคืนวันเวลา จากเบื้องต้นจนสุดท้าย จากเบื้องต้นจนสุดท้าย พระเจ้าคือพระบิดา พระบุตรพระวิญญาณ ดุจลูกแกะและดุจเสือ ดุจลูกแกะและดุจเสือ พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ร้องสรรเสริญพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ให้โลกเห็นความเกรียงไกร พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ร้องสรรเสริญพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ให้โลกเห็นความเกรียงไกร พระเจ้า ท งยิ่งใหญ่ น้ำเหนือน้ำใดๆ ควรคู่คำสรรเสริญ หมดใจข้าร้องพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ น้ำเหนือน้ำใดๆ ควรคู่คำสรรเสริญ หมดใจข้าร้องพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ น้ำเหนือน้ำใดๆ พระองค์ควรคู่คำสรรเสริญ หมดใจข้าร้องพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ เราสรรเสริญพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ให้โลกเห็นความเกรียงไกร พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ เราสรรเสริญพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ให้โลกเห็นความเกรียงไกร พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ให้โลกเห็นความเกรียงไกร พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ให้โลกเห็นความเกรียงไกร พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่
ขอบคุณพระบิดาเจ้า พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา ขอให้การนมัสการครั้งนี้ที่จะเป็นที่ถวายเกียรติและเป็นที่พอพระทัยของพระองค์ คุณของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอเชิญที่ประชุมนั่งลงค่ะ